อันไหนอาการส่วนตัวที่รุนแรงสุดฮะ
ครั้งแรกก็คือเป็นเบาหวาน
เบาหวานน้ำตาลเท่าไหร่ฮะ
ค่ะ ครั้งแรกสองร้อยค่ะก็
สองร้อย
สองร้อยก็แกว่งอยู่ไปมาเป็นมาตั้งแต่ปีสี่เก้า
อืม
น้ำตาลในเลือดก็จะแกว่งไปมาร้อยสี่สิบสองร้อยร้อยแปดสิบร้อยห้าสิบขึ้น
กรรมพันธุ์หรือเปล่าฮะหรือว่า
ไม่ไม่ค่ะไม่มีคุณพ่อคุณแม่ไม่เป็นเลย
ไม่เป็นเลยนะฮะอ่าอ่าฮะ
ค่ะไม่เป็นเลย ค่ะแล้วก็ยังมีความดันมีไขมันในเส้นเลือดสูงและเส้นเลือดในหัวใจตีบ
โอ้นี่ตอนสี่เก้าปีสี่เก้า
กระดูกผุ ค่ะ
เมื่อประมาณ
แปดเก้าปี
เจ็ดแปดปีเออ
ค่ะค่ะประมาณนั้น
เออ
และมีกระดูกผุกระดูกพรุน
กระดูกผุกระดูกพรุนอีก
กระดูกสันหลังทับเส้นแล้วก็ผ่าตัดแล้วคือ ภาษาแพทย์เรียกว่าอะไรดิฉันไม่ทราบนะคะดิฉันขอขอเรียกว่าเหล็กกันแล้วกันนะคะ
อืม
ข้างหลังนี้จะมีเหล็กสองเส้นแล้วก็มีน็อตสิบสี่ตัวที่ที่ต้องต้องต้องขันเอาไว้
ตรงกระดูกสันหลัง
ถ้า กระดูกสันหลังค่ะคือถ้าไม่เอาน็อตพยุงไว้กระดูกเราผุพรุนมันก็จะทรุดลงมาค่ะ
อ๋อที่คุณหมอดามเหล็กเอาไว้นี้สาเหตุมาจากที่กระดูก
ค่ะดามเหล็กเอาไว้ กระดูกสันหลังทับเส้นแล้วก็กระดูกผุกระดูกพรุนด้วยค่ะ
เพราะมันผุมันพรุนมันก็เลยไปทับเส้น
ค่ะ ค่ะ
โอ้โห อาจารย์ฮะ คือถ้าดูจากวัยอายุของคุณชยาดาน่าจะ น่าจะเป็นก่อนวัยอันควรหรือเปล่าฮะ เรื่องของจากกระดูกพรุน
เอ่อ ก็น่าจะเป็นวัยที่ใกล้หมดประจำเดือนเปล่าฮะ หรือว่ายังไม่หมด
เพราะสี่เก้าเมื่อประมาณเก้าปีที่แล้วน่าจะ
คือ
เก้าปีที่
คือตัด
สี่สิบ
แล้ว
ตัดมดลูกทิ้งตั้งแต่ปีสี่สี่หกค่ะ
อ๋อ
ตัดรังไข่ด้วยหรือเปล่าคะ
อ่ารังไข่บอกบอกคุณหมอว่าอย่าตัดรังไข่ออกได้ไหมคะถ้าถ้าไม่ขนาดนั้นบอกว่าอ่าบอกคุณหมอไว้คุณหมอก็ไม่ตัดให้นะคะแต่ว่ามดลูกก็เจ็ดเซนครึ่งเนื้องอกค่ะ
อ๋อค่ะ
ก็ก็
อ๋อค่ะ
เป็นเมนตั้งแต่สมัยเป็นสาวเริ่มแรกที่เป็นก็คือจะปวดท้องมาตลอดค่ะปวดท้องบางครั้งจนล้มหน้าห้องกำลังสอนนักเรียนอยู่อะไรอย่างนี้ก็จะเป็นข้นาดนั้น
ค่ะ โอ ค่ะ
อ
ค่ะปวดประจำเดือนมาตลือด
ค่ะ
ม
อือฮึ
ค่ะ
โอ้โห
ก็มันก็มีสาเหตุหลายอย่างนะฮะ
ต่อเนื่องใช่
อ่าสำหรับกระดูกพรุนนี่มันมันจะมีสาเหตุมาจากหลายอย่างอาจจะกรรมพันธุ์ก็ได้นะฮะหรืออาจจะเราทานยาบางอย่างหรือว่าทานอาหารที่มันไม่มีแคลเซียมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันก็จะเป็นสาเหตุของกระดูกพรุนได้ทั้งนั้นนะฮะ
อืม ครับ อืมดื่มชา
ก็อาจจะเป็นค่ะเพราะ
ค่ะ
กาแฟมาก
ว่าทานนมไม่ได้เลย
อ๋อทานนมไม่ได้เลย
ค่ะ
อ๋
ค่ะ
นอกจากนมถั่วเหลือง
อ
ค่ะจริงๆนมถั่วเหลืองก็ยังช่วยได้นะฮะ
อือฮึ
ค่ะ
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 ครับกระดูกผุกระดูกพรุนก็ต้องดามหลังเพื่อรักษา
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
รักษาสภาพเอาไว้
ค่ะไม่ให้ไม่ให้ทรุดลง
แต่ความดันโลหิตสูงก็ยังมีอยู่
มีอยู่ค่ะ
น้ำตาลก็ยังมีอยู่
มีอยู่ค่ะ
ก็ต้องทานยา
ค่ะ แล้วตับก็เป็นนะคะแล้วไตก็มีด้วย
อุ้ยโอ้โห
ค่ะ ที่ที่ ที่บอกนี่คือคือคุณหมอบอกแล้วว่าเป็นนะคะถึงถึงกล้าบอกว่าตัวเองเป็น
อย่างนี้อย่างกรณีอย่างนี้อาจารย์อาจารย์พิเชษฐ์ถ้าจะต้องทานบิมเนี่ยจะเริ่มจากอะไรฮะ
ก็เริ่มจาก
ผมก็สันนิษฐานไม่ถูกเลย
เริ่มจากตัวลดน้ำตาล
ควบคุมน้ำตาลให้ได้ก่อน
ครับ เพราะว่าคอเลสเตอรอลเอยไอความดันเอยมันเป็นสิ่งที่ตามมาจากกับอาการเบาหวาน
ค่ะ
แล้วในที่สุด
อืม
อาการไตมันก็จะตามมาจากการกินยาเบาหวานมากขึ้น
อืมหืม
ถ้าเราสามารถลดยาแล้วก็ แล้วก็ใช้ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะฮะจาก
อืม
อาหารที่เรากินเนี่ยแล้วก็ไปลดน้ำตาล น้ำตาลลดลงไปเบาหวานลดลงไป
ครับ
ความดันมันก็จะลด คอเลสเตอรอลก็จะลดลงไปด้วย
อืม
มันจะตามมาเป็นชุดเลย
อ้าวถ้าอย่างนั้นผมจะได้กลับมาที่คุณชยาดาว่าเอ่อพฤติกรรมเราเป็นยังไงที่ทำให้ให้เป็นเบาหวาน
ก็จะชอบทานของหวานแล้วก็กะทิมันๆ
อืม
นะคะ
อืม
แต่ว่าในในเรื่องเอ่อถ้าเป็นหมูอะไรก็ไม่ค่อยค่อยชอบรับประทานนะคะชอบผักผลไม้อยู่แต่ว่าเรื่องอะถ้าของหวานก็คือหวานหวานแล้วก็กะทิก็เข้มข้น
อ่าฮะ ก็ชอบ
ค่ะ
อ๋อนั้นเพราะว่า
แล้วก็ไม่ไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย
แล้วแล้วทำไมน้ำตาลถึงแกว่งขึ้นแกว่งลงนี่เพราะอะไรครับ
อ่า ถ้าถ้าช่วงใดมีอบรมสัมมนาบ่อยนะคะเบรกเช้าเบรกบ่าย
อ๋อ
<laughs> ช่วงนั้นก็น้ำตาลจะขึ้นสูงหน่อยถึงสองร้อยอะค่ะ
น้ำตาลจะขึ้น อ่าฮะ
ค่ะ
อ๋อแสดงว่ามีมีตรวจอยู่เป็นประจำด้วยตัวเองด้วย
ค่ะค่ะ
อ่าฮะอาจารย์ครับอย่างกรณีของคุณชยาดานี่น่าจะเป็นเบาหวานจากพฤติกรรมไหมฮะเพราะว่ากรรมพันธุ์ไม่มี
ค่ะ
ก็ก็น่าจะเป็นไปได้ แต่บางทีเราบอกกรรมพันธุ์ไม่มีเนี่ยบางทีมันก็ไม่แน่เพราะคุณพ่อคุณแม่ไม่เป็นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายไม่เป็นแต่ว่าคุณทวดอาจจะเป็นก็ได้อะไรเงี้ยนะฮะแล้วแต่ว่ามันจะมาโผล่ที่ไหน
อืม ครับ
อันนี้เราไม่ทราบเนาะแต่ว่า กรรมพันธุ์นี่มันมีทั้งเบาหวานประเภทที่หนึ่งและประเภทที่สองนะฮะ ถ้าเป็นประเภทที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นโรคที่เราถือว่าเป็น autoimmune disease คือแพ้ภูมิตัวเอง
ครับ
นะซึ่งอันนี้ก็จะมีการทำลายของตับอ่อน
อืม
นะฮะและทำให้ตับอ่อนไม่สร้างอินซูลินซึ่งเบาหวานประเภทที่หนึ่งนี่การรักษาต้องใช้อินซูลินอย่างเดียว นะฮะ
ก็คือการฉีด
ค่ะแล้วมันก็จะมีเบาหวานประเภทที่สองนะฮะที่มันเกิดขึ้นทีหลัง
อืม
เช่นตัวรับอินซูลินมัน เอ่อไม่ไวนะฮะ
มันดื้อ
หรือ ตับตับอ่อนสามารถสร้างอินซูลินได้แต่มันไม่หลั่งเอาดื้อๆอย่างนั้นล่ะ
อ๋อ
อ่า เพราะฉะนั้นการรักษาเบาหวานประเภทที่สองมันก็ ก็จะมียาอยู่สามแบบแบบแรกก็คือไปกระตุ้นการหลั่งอินซูลิน
อืม
แบบที่สองก็คือทำให้การดื้อต่ออินซูลิน
ลดน้อยลง
ลดน้อยลงแบบที่สามก็คือให้ยาไป ป้องกันการเปลี่ยนแป้งให้เป็นให้เหลือโมเลกุลเล็กๆที่จะถูกดูดซึมได้
ดูซึมไม่ได้อ่า
เพราะฉะนั้นแป้งก็ไม่ถูกดูดซึมน้ำตาลในเลือดก็จะลดลง
ซึ่งชาวบ้านประชาชนที่เป็นส่วนใหญ่จะเป็นประเภทที่สอง
ส่วนใหญ่จะเกิดจากพฤติกรรมนะคะคือกินหวานมากเกินไป
อ่า
หรือกินแป้งมากเกินไปเพราะแป้งมันก็จะเปลี่ยนเป็นน้ำตาลไง
อืมแล้วมีมีอะไรดลใจให้มารู้จักกับผลิตภัณฑ์ของอาจารย์พิเชษฐ์
เนื่องจากคุณครูที่อยู่ในห้องห้องเดียวกันทำงานวิชาการ
ครับ
เสร็จแล้วก็น้องเขาเป็นมะเร็งลำไส้ค่ะ เป็นมะเร็งลำไส้จนจนต้องเอาออกมาขับถ่ายข้างนอก
อืม
ทีนี้ก็เขาก็จะปวดท้องแล้วท้องเขาก็จะป่องออก เสร็จแล้วก็นอนแมบอยู่บนเตียงอะค่ะ
ครับ
แมบบนเตียงไม่อยากได้อยากดีไม่อยากมีอะไรแล้วอย่างนี้ค่ะทีนี้ upline ของของดิฉันเนี่ยแหละค่ะก็คือเอาของไปส่ง หัวหน้าวิชาการดิฉันเป็นรองฝ่ายวิชาการก็เขาก็ไม่เข้ามาใกล้อะค่ะแต่ดิฉันก็แอบฟังเขาอยู่นะคะในขณะที่ตรวจงานครูตรวจไปอะไรไปก็ที่เขาแนะนำกันว่าอันนี้มันเป็นผลงานวิจัยไทยนะจากวิจัยจากผลิตแต่ผลทางการเกษตรช่วยเกษตรกรได้ด้วยแล้วมันได้ผลกับแม้แต่มะเร็งระยะสุดท้ายอะไรก็ฟังเขานะคะ
อืม อืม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 
เฮ้ยฝันเราเป็นจริงแล้วเนี่ย คิดในใจนะคะว่าเราอยากให้มีงานวิจัยดีๆเอ้ยมันได้จริงเหรอ แต่นี้ก็ไปเยี่ยมไปเยี่ยมคนที่ว่าเป็นมะเร็งที่เขาเอาอะไรมาไว้ข้างนอกแล้วนะคะ
ครับ อืม
ที่ว่านอนแบบบนเตียงเนี่ยเขาเขารู้สึกจะไปให้น้องเขาทานอยู่สัปดาห์กว่าๆที่นอนแมบบนเตียงน่ะก็ลุกลุกได้ค่ะลุกจากเตียงได้แล้วลงมาช้อปปิ้งข้างล่างอะค่ะเพราะว่าเขามีตลาดนัดกันทุกวันพุธที่จะมีผลหมากรากไม้ลงมาขายแล้วคนที่เป็นมะเร็งนอนอยู่บนเตียงอะ ลงมาข้างล่างได้ค่ะ
อืม
ทีนี้ก็เลยบอกว่าพอพอน้องๆเขาไปส่งไปส่งบิมอีกนะคะก็บอกว่าอ่าน้องแนะนำพี่หน่อยพี่เนี่ย เป็นหลายอย่างมากเลยก็เหมือนกับที่เล่ามาแล้วนะคะ
เนี่ยสิ
ค่ะทีนี้จริงๆแล้วไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจจะรักษากรดไหลย้อนเพราะว่าเป็นเป็นอาการสุดท้ายที่ตัวเองมีแต่ไม่ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นปัญหามากก็คือตั้งใจจะรักษาที่ที่เป็นหลักๆอยู่ก็เล่าให้น้องเขาฟังทั้งหมดทั้งหมดที่เล่ามานะคะ
ไม่รู้ว่ามันเป็นอืม
น้องก็บอกว่าถ้างั้นอาจารย์บิมเขียวไปเลยเช้าสองเย็นสอง
อ่าเอาสูตรสีเขียวไปก่อน
ค่ะ ค่ะก็ทำตามค่ะ
ครับ
เช้าสองเย็นสองทีนี้ก็ประมาณสองสองสัปดาห์
อืม
อาการดีขึ้น เสร็จแล้วสิ่งที่ตามมาที่ดิฉันไม่คาดคิดนะคะก็คือคือปกติเราทำงานมากตรวจงานมากหัวสมองก็ต้องใช้ใช่ไหมคะแล้วบางครั้งก็ต้องเดินนิเทศงาน
อืม
ซึ่งร่างกายเราไม่ดีอยู่แล้วนะคะก็เหนื่อยเหนื่อยมากเหมือน คนหมดแรงอะค่ะ
ครับ
แบบ
อ่าฮะ
แบบกลับกลับบ้านไปแล้วก็จะทำงานต่อไม่ได้แต่พอกินตัวนี้มาแล้วนะคะมันเหมือนมีกำลังวังชาเฟรชชี่กระปี้กระเป๋า
โอ้โห เพชรชี่เลยนะฮะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วอาการแบบ เมื่อก่อนนี้จะเป็นเด็กเหมือนเหมือนเด็กที่งอแงค่ะไม่อยากมาโรงเรียนนะคะแต่พอกินตัวนี้เข้าไปแล้วโอ้มันตอนเช้ามันก็มาโรงเรียนได้แล้วก็
สดชื่น
ค่ะกดกดกดไหลย้อนหายค่ะ
หลักการเอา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 หลักการก่อนว่าว่ามันหายได้ด้วยอะไรฮะอาจารย์
ค่ะ
เอ่อสำหรับกรดไหลย้อนเนี่ยนะคะ คืออย่างของอาจารย์เนี่ยไม่ทราบว่ามันมาจากไหนใช่ไหมฮะไม่รู้ตัวเลย เอ่อจริงๆเนี่ย มันมันมีสาเหตุหลายอย่างนะคะเช่นการทานอาหารเยอะเกินไปแล้วนอนเลย อันนี้ก็เป็นกรดไหลย้อนได้ อันที่สองก็คือว่าหูรูดมันอ่อนแอ นะคะอันที่สามก็กินอาหารมันเยอะ นะคะอันที่สี่ก็อาจจะอาหารหมักดองพวกนี้
อืม
แอลกอฮอล์บุหรี่พวกนี้มันทำให้หูรูดอ่อนแอหมดเลย คือปกติเนี่ยหูรูดเนี่ยระหว่างหลอดอาหารกับกระเพาะอาหารเนี่ยมันมีไว้เพื่อไม่ให้อาหารจาก ข้างล่าง
กระเพาะ
ดันขึ้นไปข้างบน แต่ถ้าหูรูดอ่อนแอเนี่ยมันจะเปิดได้หรือเวลาเราทานอาหารเสร็จแล้วเรานอนเลยเนี่ย มันจะเปิดได้เพราะฉะนั้นเวลากระเพาะบีบตัวเนี่ยอาหารมันมันไหลไปข้างล่างด้วยขึ้นข้างบนด้วยใช่ไหมฮะไม่มีหูรูดปิดเอาไว้ ทีนี้เมื่อไหลไหลเข้ามาเนี่ยกรดในกระเพาะมันไหลตามมาด้วย
อืม
แต่ว่าในหลอดอาหารเนี่ย เรา มันอ่อนแอกว่าผนังกระเพาะมันไม่สามารถทนกรดได้ เพราะฉะนั้นมันก็จะเกิดการบาดเจ็บขึ้นมา พอบาดเจ็บขึ้นมามันก็จะเป็นแผล เป็นแผลขึ้นมามันก็จะเจ็บแถวบริเวณลิ้นปี่ที่เรารู้สึกเหมือนกับว่าอาจจะเป็นโรคหัวใจ แต่จริงๆไม่ใช่นะคะ
มันเสียด
ฮะแต่อันนี้อาจจะยังเป็นไม่เยอะนะคะเพราะว่าถ้าเป็นเยอะเนี่ยจะมีรส เปรี้ยวขึ้นมาที่ปาก
ขม
ขมคอ
ขมนั่นเป็นน้ำดีจากทางเดินอาหารนะเราจะเจอรสเปรี้ยวก่อนแต่ถ้ามันเป็นเยอะเนี่ย
โอ้
น้ำดีจาก ลำไส้เล็กเนี่ยก็จะตามขึ้นมาด้วย นะ แล้วก็ เสียงก็อาจจะแหบเพราะว่ากรดมันอาจจะมาทำลายไอ้กล่องเสียงอะไรเงี้ยนะฮะ แล้วก็อาจจะมีไอแห้งอะไรอย่างเงี้ยถ้าอันนี้อาการเยอะแต่ของอาจารย์รู้สึกจะแค่ปวดท้อง
อ่ะถ้างั้นละไหนๆละเดี๋ยวให้อาจารย์นำภัยอธิบายเรื่องของน้ำตาลสะสมให้ฟังด้วยเลยเดี๋ยวฮะ
ค่ะ โดยปกติเวลาวัด ระดับน้ำตาลเนี่ยนะคะหมอจะวัดตอนเช้าตอนที่เรายังไม่ได้รับประทานอาหารคือเราจะอดอาหารตั้งแต่แปดโมงตอนกลางคืนนะคะแล้วก็อดน้ำตอนเที่ยงคืนนะคะแล้วก็วัดอันนี้จะเป็นระดับน้ำตาลที่ไม่ควรจะเกินคือค่าเฉลี่ยเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ
ครับ
หกสิบสี่จุดสี่ ไปจนถึงหนึ่งร้อยสี่ ค่าเฉลี่ยก็จะอยู่ประมาณ แปดสิบ กว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
ทีนี้เนื่องจากคนไข้เบาหวานเนี่ยมักจะถูกหมอดุเวลามาวัดน้ำตาล
อืม
ในเลือดนะคะ
ก่อนไปตรวจก็จะงด
เพราะว่า ก่อนตรวจเนี่ยเขาจะงดทุกอย่างเลยเพื่อให้ระดับน้ำตาลลดลง
กลัวหมอมากกว่ากลัวตายฮะ
แต่ว่า ก่อนหน้ามานี่กินอะไรไม่รู้เยอะแยะใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเขาถึงมีการวัดค่า น้ำตาลสะสมซึ่งค่าน้ำตาลสะสมนี่มันจะบอกระดับน้ำตาลในช่วง
อืม
สี่อาทิตย์ไปจนถึงสิบสองอาทิตย์
อืม
นะฮะ ว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยโดยปกติก็ประมาณสองเดือนที่หมอนัดนะฮะว่าเรากินอาหารสเปะสปะหรือไม่เพราะว่า
ครับ
น้ำตาลเนี่ยที่เรากินเอาไว้ก่อนหน้านี้นะฮะมันจะเข้าไปรวมกับ ฮีโมโกลบิน นะฮะ เพราะฉะนั้นค่าน้ำตาลสะสมเนี่ยเขาถึงเรียกเป็นฮีโมโกลบิน เอ วัน ซี นะฮะ
อืม
มันจะเกิดการรวมตัวซึ่งอันเนี้ยมันก็จะอยู่นานใช่ไหมฮะ
แล้วหลอกไม่ได้
แล้วหลอกไม่ได้ฮะ
อืม
ซึ่งค่าจริงๆก็ไม่ควรจะเกินเจ็ด
ครับ
นะฮะมันจะต้องต่ำกว่าเจ็ด แต่ถ้าคนเป็นเบาหวานเนี่ยถ้าลงมาถึงเจ็ดนี่หมอก็โอเคพอใจละ นะฮะ
อืม
คุณหมอบอกว่ารอบหน้าให้เหลือแค่เจ็ดนะ
อ่า
ซึ่งซึ่งซึ่งจะนัดตรวจวันที่สามสิบมิถุนายนนี้ค่ะ
ต่ำกว่าเจ็ดก็ได้นะครับ <laughs> เอาละต่อไปนี้ก็หลอกหมอไม่ได้แล้วนะฮะรู้แล้วนะฮะว่าน้ำตาลสะสมมันตรวจได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
นะครับขอบคุณมากครับครูครับ
ค่ะ คุณต้นค่ะเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึง
ครับ อ๋อเออความดันความดัน
ความดันปกติแล้วค่ะ
ปกติ
ปกติละละคอเลสเตอรอล
ค่ะ ดีแล้วค่ะ
ดีแล้วนะคะ
คือลดลดตั้งแต่ช่วงยุค
อ๋อ
ช่วงช่วงบิ
สูตรสี
เขียว
มเขียวอะค่ะ
เขียว อ๋อ
ค่ะ
ครับ
ค่ะคือคือดิฉันก็ก็อยากจะจะขอบคุณคณะคณะวิจัยนะคะเพราะว่าทำให้ฝันดิฉันเป็นจริงนะคะซึ่งซึ่งจากที่ลุงเขียวได้ได้จุดประกายให้ท่านซึ่งลุงเขียวไม่อยู่แล้วนะคะทีนี้ดิฉันก็อยากจะ คือคืออยากจะให้ประเทศไทยเป็นครัวของโลกที่มีอาหารที่มีคุณภาพอย่างแท้จริงอย่าประกาศศักดิ์ศรีของของคนไทยดิฉันก็คิดว่าจะจะเป็นผู้ที่จะช่วยขยายผลงานวิจัยของท่านให้มากที่สุดแล้วก็อยากจะขอบคุณท่านด้วยหนังสือปกเขียวซึ่งเป็นภูมิปัญญาไทยครูบาอาจารย์แทนลุงเขียวค่ะขอบพระคุณค่ะ
โอ้
ครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อืม
ขอบคุณครับ
โอ้โหต้องบอกว่าคุณชยาดานี่หลายโรคนะฮะ
อืมขอบคุณครับ